พูดประมาณสิ
ก็ดีแล้วดอก
ปูนั่งพับเพียบ สิหันมาจังไดบัดนี้
ฮะ เดี๋ยว
ลงเรือได้เว้ย ไม่ติงเลย <laughs> มีแต่คนย้าน
ไปเรียนเด็กแล้วสิมา กล่องไว้แล้ว โอเค
บ้างสิบ้างกัน กำลังไปหาเหยาะครับ ไปหาเหยาะ หาเหยาะ จะยืนตี้ นี่แหละครับ ของรักแกแดนี่แหละ ไป ก็
รวมนะ
มันก็ไปปูสวมพอดี เอามาแต่จูหัว มาเบิ่งวิธีการเอาเหยาะครับ ยังบ่ทันเห็น อยู่ไกลแฮง
พอนั่งเรือบ่ ขี่เรือมาบ่ โอ้
เป็นแค่หนึ่ง
บ่ได้จักรูปมันบ่บันทึก
นี่ก็โต
ปาดเพราะสองมันติดตรงหนักเลยนะ
ไปเจอผมจะเอาข้างเมื่ออึดได้เพื่อก็บอกไฟบุกไปแล้วแต่ข้างหัน บ่ลง เอา เอาที่ไหน ตัดเอาตัดเอาไปให้เป็นคนเดียวเอาด้วย น่าเป็นที่สุดเลย
น่ะเอาขึ้น โอ้เขามาไกลปานนั้นบ่เบิ่งกองเชียร์กองเชียร์อยู่ไกลไกล ปุ่นมัน
บ๊ายบาย
บ๊ายบายกองเชียร์กองเชียร์ เป็นกองเชียร์นะคะนู่นกองเชียร์อยู่นู่นใช่ปะใช่ปะปุ่นนี่แหละนั่งโจโคจะเคอยู่นั่น
หลายอยู่หาบอกอุ้ยอู้พี่กุ้งเลยนะ
โอ้ยเอียนตก
ปลาเอียง
เอียนออก เอียนเอียน
บ่แม่น
มันคือหางยาวๆสัน
ผมมันออก เยี่ยนของ เอาใส่คู่ข้างนี้ละมันจะออกนอกปลาดุกปลาโดดหลานเนาะ อ้าวเอาใส่ไปหันเอาไปหอดฟังจังจับออกเยี่ยน ไปรถ
ขยะเอียน
เอาจับก็บ่กัดดอก
โฟกัสดอกระวังระวังแต่บัดเจอมีปลาดุกเขาสิกำผ่าเขียวใส่เงียงมัน เอาเลยปีนเรื่องละปีนเออตัวนั้นออกข้างในเออ
อะไรอันเดียวนี่ละปีนนี่ละ
เริ่มชำนาญการแล้ว
ได้แล้ว
ครูวะ
เริ่มสิเป็นไปแล้ว
กำลังอวยกลับครับอวยกลับ
สักกันไทยสักกันไทย
ติดแล้ว ขี่เรือได้บานครับขี่เรือได้บานนี่ขี่เรือขี่เรือ
โอ้ย
เมากุ้งครับ เอาแล้วอวยแล้ว
อยากทำกันทุกวันเลย แล้วจะ มาจากไกลๆแบบพี่ลูกไม่ร้านรถขับ เออมีเรือนแพด้วย
แดด
เทียบท่าโอ้ย
จะลงนี่ได้ก็ลงได้เลย
ลงมาได้นี่น้ำท่วมคอได้นี่นี่
มันไม่หลาพอสิลงตู้เพื่อใส่กันแท้ให้
โอ้ย
ครับนี่หลังจากไปหากุ้งมาแล้วก็ก้อยกุ้งครับผักได้หลายครับสูตรบ่าวคู่ต้องผักแน่นๆผักเยอะๆออร์แกนิกเยอะๆ มาได้ครับกินก้อยกุ้งนำกันครับ